สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาคุยในเรื่องของการ หย่าโดยการสมัครใจนะครับทั้งคู่สมรส ทั้งสองฝ่าย แต่วันนี้ก็จะมาคุยในส่วนของการ ที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ย ก็จดทะเบียนหย่าต่างสำนักทะเบียนนะครับ ก็ขั้นตอนก็จะคล้ายๆกับการ สมัครใจแล้วก็ จดทะเบียนหย่าใน สำนักทะเบียนเดียวกันนะครับแต่ตรงนี้ก็ติดตรงที่ว่าคู่สมรสต่างทั้งสองฝ่ายคือไม่อยากจะเจอกันหรืออยู่ห่าง กันเช่นอยู่ต่างจังหวัดอยู่จังหวัดเชียงใหม่ อีกคนหนึ่งอยู่สงขลาอีกคนหนึ่งอยู่จังหวัดพะเยาหรือเชียงรายอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่อยากจะเจอหน้ากันก็เลยจะต้องใช้วิธีการ มีหนังสือสัญญาหย่านะครับเขียนไปนะครับส่งไปยังนะครับส่งไปยังคู่สมรส คนที่อยู่ไกลนะอยู่ที่ต่างสำนักทะเบียนนะครับเพื่อให้เขา ระบุแล้วก็เซ็นในรายละเอียดปลีกย่อยซึ่งปกติก็จะ สำนักทนายทั้งหลายเขาก็จะดำเนินการให้นะครับซึ่งจะง่ายต่อกับ คู่สมรสทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็คือในส่วนตรงนี้ก็คือ ทั้งสองฝ่ายก็จะสะดวกนะครับไม่ต้องมาเจอไม่ต้องมามีทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะว่าด้วยเหตุผลก็หลายๆประการนะครับ หลังจากมีหนังสือทะเบียนหย่าหนังสือหย่านะครับไปหายังฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งที่อยู่ต่างจังหวัด แล้วก็มีการ ลงนามนะครับลงนามและมีพยาน สองคนนะครับเซ็นเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็หรือ จะไม่ใช้พยาน จากฝ่ายที่อยู่ต่างสำนักก็ได้นะครับก็มาอยู่อีกก็ส่งมาหลังจากนั้นเมื่อเซ็นเสร็จปั๊บก็ส่งมายัง ฝ่ายที่เป็นต้นเรื่องนะครับ เมื่อดำเนินการเสร็จปุ๊บฝ่ายต้นเรื่องก็นำเอกสารสัญญาหย่า นะครับ ไปพร้อมกับพยานทั้งสองคนไปที่สำนักทะเบียนหย่านะครับแล้วก็เซ็น ตาม ข้อตกลงดังกล่าวนะครับ แล้วหลังจากนั้นเมื่อเจ้าหน้าที่ทางทะเบียน ของต้น สำนักทะเบียนมีการเซ็นเรียบร้อยเราก็ส่งไปยังสำนักทะเบียนที่ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งอยู่นะครับแล้วเมื่ออีกฝ่ายสำนักทะเบียนอีกฝ่ายนั้นได้รับทราบได้รับเรียบร้อยแล้วก็จะตรวจความสมบูรณ์แล้วก็เซ็นจึงออกหนังสือหย่าแล้วก็ส่งให้กับ ฝ่ายผู้หย่านะและหลังจากนั้นก็ส่งกลับมายังต้น ของสำนักทะเบียน ก็ถือว่าเป็นการจบในส่วนของการหย่าต่างสำนักทะเบียน